สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ The Truth to Spiritual Path Forget Being Nice สำหรับชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ความจริงของเส้นทางทางจิตวิญญาณ จงลืมที่จะเป็นคนดี ชื่อของคลิปนี้ค่อนข้างมีความท้าทายมากเลยนะครับ ถ้ายังไงเราลองมาค้นหาความหมายไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ความเชื่อที่ว่า เรื่องทางจิตวิญญาณเทียบเท่ากับการเป็นคนดี เป็นเรื่องที่มีความเข้าใจผิดโดยทั่วไป ดังที่ศาสตราจารย์คีไวแมนได้กล่าวไว้ว่า จิตวิญญาณเป็นพื้นฐานของการเชื่อมต่อกับรูปทรงเดิมของมนุษยชาติ ซึ่งถูกมองว่าเป็นภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้า การเดินทางแห่งการปฏิรูปนี้จดจ่อไปที่แม่พิมพ์เฉพาะ อาทิ คัมภีร์โทราในศาสนายิว พระคริสต์ในศาสนาคริสต์ พระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธ พระศาสดามูฮัมหมัดในศาสนาอิสลามเป็นต้น แม่พิมพ์เหล่านี้ได้ทำหน้าที่เป็นต้นแบบในการชี้นำแต่ละบุคคล ในเส้นทางทางจิตวิญญาณ เส้นทางของการแสวงหาความสอดคล้องกับบุคคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ มักทำให้เรายอมรับเอาคุณธรรมทางจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายเหล่านี้มาไว้ในตัวเองด้วย โดยเฉพาะคุณธรรมที่เกี่ยวข้องกับความดีงาม เช่นนั้นแล้วจิตวิญญาณจึงเป็นคำที่พ้องความหมายของการเป็นคนดี แต่อย่างที่คาร์ล จุงกล่าวไว้อย่างชาญฉลาดว่า การเสพติดทุกรูปแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นกับสารเสพติด แอลกอฮอล์ หรืออุดมคตินิยม ภูมิปัญญานี้ได้เผยให้เห็นหลุมพรางที่สำคัญยิ่งในการแสวงหาทางจิตวิญญาณของเรา มันคือความเสี่ยงต่อการเสพติดอุดมคติทางจิตวิญญาณที่ดูเหมือนจะไม่อาจเข้าถึงได้ เมื่อเราเสพติดอุดมคติที่ว่าด้วยการเป็นคนดี เรามักจะเริ่มมีการตัดสินอย่างรุนแรงต่อสิ่งต่างๆ ซึ่งจะเป็นการเบี่ยงเบนไปจากอุดมคตินี้ ไม่ว่ามันจะมาจากตัวเราเองหรือมาจากผู้อื่น การตัดสินนี้ได้นำไปสู่การเก็บกดเพื่อระงับความโน้มเอียงตามธรรมชาติของเรา เพื่อที่จะแสวงหาความสมบูรณ์แบบอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความคาดหวังที่จะไปสวรรค์หรือบรรลุนิพพานขึ้นอยู่กับระบบความเชื่อของเรา ในขณะที่ระหว่างทาง เราก็คาดหวังที่จะได้รับความรักและได้รับการยอมรับจากผู้คนที่อยู่รอบข้าง รวมทั้งยังคาดหวังว่าชีวิตของเราจะต้องดีขึ้น ความเจ็บปวด ความทุกข์ยากจะต้องลดลง แต่สิ่งดังกล่าวนั้นมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้น ด้วยเหตุผลที่มีความเรียบง่ายมาก จิตวิญญาณนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นคนดี โปรดอย่าเข้าใจผมผิด เพื่อนที่รักทั้งหลาย ถ้าคุณเป็นคนดีในระหว่างการเดินทางทางจิตวิญญาณ โดยที่ไม่ต้องบังคับตัวคุณเอง และถ้าคุณสามารถให้การสนับสนุนทั้งตัวเองและคนอื่นๆได้ตลอดเส้นทางนั้น ก็จงเป็นคนดีได้เลย เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ที่คุณเป็นคนจิตใจดีและชอบให้ความช่วยเหลือ แต่การเป็นคนดีนั้นไม่ควรเป็นสิ่งที่คุณจดจ่อเป็นหลัก จิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและลึกล้ำกว่านั้นมาก ซึ่งนั่นก็คือความจริง ดังคำกล่าวของครูทางจิตวิญญาณอาเดียชานติได้กล่าวไว้ว่า จิตวิญญาณคือการเข้าถึงการตระหนักรู้ว่าสิ่งใดคือความจริง ซึ่งหมายความว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของจิตวิญญาณคือการเข้าใจและเชื่อมโยงกับสิ่งที่ถูกต้องและเป็นจริง แล้วคุณจะค้นพบสิ่งที่เป็นจริงได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่การเป็นเนื้อแท้และดำเนินชีวิตไปตามความเป็นจริงของตัวเอง ลองคิดดู คุณจะพบกับสิ่งที่เป็นจริงได้อย่างไร หากตัวคุณเองนั้นก็ยังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเลย หากคุณพยายามแสร้งทำเป็นคนที่ดีอยู่ตลอดเวลา เพียงเพื่อให้ได้รับการยอมรับและเป็นที่รัก หรือได้รับผลประโยชน์ทางจิตวิญญาณบางอย่าง นั่นคือคุณไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับคำโกหก งั้นคุณจะสามารถพบกับสัจธรรมขั้นสูงสุดได้อย่างไร ถ้าตัวคุณเองก็ยังไม่สามารถดำเนินชีวิตไปตามสัจธรรมของตัวเองได้ จงแสดงออกซึ่งความคิดและความรู้สึกที่แท้จริง รวมทั้งลงมือทำตามเสียงของหัวใจที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง ความปรารถนานั้น ในนวนิยายชื่อดังเรื่อง The Brother of Karamazov โดยฟีโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้ มีประโยคหนึ่งซึ่งทรงพลังมากๆ นั่นคือ เหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็ตาม จงอย่าได้โกหกตัวเอง ผู้ที่โกหกและรับฟังคำโกหกของเขาเอง จะมาถึงจุดที่ไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างภายในตัวเองหรือรอบๆตัวเองได้ จึงทำให้สูญเสียความเคารพสำหรับตัวเองและผู้อื่น และเมื่อไร้ซึ่งความเคารพ เขาจึงหยุดที่จะรัก ประโยคที่ได้กล่าวไปนั้นได้ช่วยเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญที่ว่า หากคุณได้โกหกกับตัวเอง คุณจะสูญเสียความสามารถในการรับรู้ความจริงทั้งภายในตัวเอง และโลกรอบตัวคุณในที่สุด เมื่อคุณไม่อาจเห็นความจริงได้ คุณจะสูญเสียความเคารพตัวเอง และความเคารพในตัวผู้อื่น และหากปราศจากความเคารพ ความรักก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นแก่นแท้ทางจิตวิญญาณ จึงไม่ใช่เกี่ยวกับการเป็นคนดีที่พยายามเข้ากับผู้อื่นได้ หรือการได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆ แต่มันเกี่ยวข้องกับความจริงใจกับตัวเอง และจริงใจกับคนอื่นๆ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการโอบรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ แม้แต่ในส่วนที่ไม่น่าอภิรมย์หรือไม่ได้มีความสวยงาม ชีวิตนั้นเป็นเรื่องของการเดินทางที่เราทุกคนมีส่วนร่วมต่อกัน ไม่ว่าเราจะมองเห็นว่าเป็นเส้นทางจิตวิญญาณ หรือเป็นเพียงแค่ทางผ่านของเวลา เราสามารถเรียนรู้ได้อย่างมากมายจากผู้คนทั้งหลายเมื่อการเดินทางได้สิ้นสุดลง และภูมิปัญญาของพวกเขามาเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งนั่นก็คือความจริง บรอนนี่แวร์เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอยู่ 8 ปี เธอได้บันทึกสิ่งที่ผู้ป่วยเหล่านั้นเกิดความรู้สึกเสียใจมากที่สุด ต่อไปนี้เป็น3อันดับแรกที่พวกเขาล้วนมีเหมือนกันมากที่สุด ข้อที่ 1 ฉันได้แต่หวังว่าจะได้ใช้ชีวิตที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นๆคาดหวังให้ฉันเป็น ข้อที่ 2 ฉันหวังว่าตัวเองจะไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ ข้อที่ 3 ฉันหวังว่าตัวเองจะมีความกล้าที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไป สำหรับบางคนอาจคิดว่าแค่เพียงความเสียใจข้อแรกเท่านั้นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แต่เมื่อเราได้มองเข้าไปอย่างใกล้ชิด เราจะเห็นได้เลยว่าความเสียใจทั้งหมดนี้เชื่อมโยงต่อการใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ความเสียใจที่พบบ่อยมากที่สุดคือความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองได้พูดถึงแก่นแท้ของความเป็นจริง มีหลายคนที่ใช้ชีวิตเพื่อพยายามตอบสนองต่อความคาดหวังของผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่พึงพอใจ รวมทั้งไม่เติมเต็ม เมื่อเราให้ความสำคัญกับความคาดหวังของผู้อื่น เหนือความปรารถนาและค่านิยมของเราเอง เรานั้นได้ปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของเรา เรื่องของความเสียใจนี้ได้ตอกย้ำความสำคัญของการเป็นเนื้อแท้และความซื่อสัตย์ในตัวเอง ความเสียใจข้อที่ 2 เรื่องของการทำงานหนักนั้น ในตอนแรกอาจดูเหมือนไม่มีความเกี่ยวข้องกับความจริง อย่างไรก็ตาม เหตุผลเบื้องหลังความเสียใจนี้ได้เผยให้เห็นความเชื่อมโยงที่ผูกพันอย่างลึกซึ้ง ผู้คนมากมายทำงานหนักเกินไปเพื่อให้ได้รับการยอมรับ ความชื่นชม และความรัก สังคมนั้นมักให้ความสำคัญต่อการทำงานหนัก และผู้คนก็อาจทำงานหนักเกินไป เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง หรือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าจากความจริงที่น่าอึดอัดที่เกี่ยวกับชีวิตของเขา ทว่าหากมีคนที่รักงานของตนอย่างแท้จริง ความเสียใจนี้ก็อาจจะนำมาใช้ไม่ได้ ปัญหาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำงานหนักเพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังของสังคม หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความจริงอันลึกซึ้งภายในตัวของเขาเอง ความเสียใจข้อที่ 3 ความปรารถนาที่จะแสดงความกล้าหาญเพื่อแสดงความรู้สึกของตนออกมา ก็ยังเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความจริง มีหลายคนที่ซ่อนเร้นอารมณ์ที่แท้จริงของเขา เนื่องจากหวาดกลัวที่จะแสดงความเปราะบาง หรือการถูกปฏิเสธ พวกเขาเข้าร่วมบทสนทนาที่ผิวเผิน และหลีกเลี่ยงการพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง พวกเขาหวาดกลัวที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริง จนได้สร้างกำแพงระหว่างตัวเองและผู้อื่นขึ้นมา อันนำไปสู่การแยกตัวและความเหงา เมื่อเราล้มเหลวในการแบ่งปันอารมณ์ที่แท้จริงของตัวเอง เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ตลอดชีวิต ผู้คนมักสวมหน้ากากเพื่อให้เข้ากับผู้อื่นได้ และได้รับการยอมรับทางสังคม หน้ากากเหล่านี้เป็นสิ่งที่ใช้เพื่อซ่อนความรู้สึก ความปรารถนาที่แท้จริง ทั้งดิ้นรนเพื่อแสร้งทำว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังคงดีอยู่ ผู้คนได้พลาดโอกาสในการเชื่อมต่อกับผู้อื่นและกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง การปฏิบัติตัวแบบนี้อย่างต่อเนื่อง สามารถทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าและแปลกแยก ทั้งมีการปกป้องตัวเองจากความสัมพันธ์ และการตระหนักรู้ที่จริงแท้ในตนเอง ความปรารถนาที่จะปกป้องตัวเองจากการถูกปฏิเสธและความเหงา สามารถนำไปสู่พฤติกรรมที่ทำให้เกิดความโดดเดี่ยวเป็นที่สุด เมื่อผู้คนซ่อนตัวเองที่แท้จริง เพื่อหลีกเลี่ยงความเปราะบาง พวกเขาได้สร้างระยะห่างในความสัมพันธ์ขึ้นมา ความโดดเดี่ยวนี้เป็นสิ่งที่ย้อนแย้ง เพราะการกระทำที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องพวกเขาจากการอยู่คนเดียว กลับส่งผลให้เกิดความเปลี่ยวเหงา และความแปลกแยกมากขึ้นจริงๆ ในการสนทนาเกี่ยวกับจิตวิญญาณและศาสนา บ่อยครั้งผู้คนเอาแต่จดจ่อกับการเป็นคนดีและปฏิบัติไปตามความคาดหวัง พวกเขามุ่งมั่นที่จะบรรลุความสมบูรณ์แบบมากกว่าเป็นการสำรวจและแสดงออกซึ่งความเป็นจริงของตัวเอง สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความเข้าใจอย่างผิวเผินเกี่ยวกับจิตวิญญาณ โดยการจดจ่อไปที่พฤติกรรมภายนอกมากกว่าความเป็นจริงภายในและการเป็นเนื้อแท้ ลีโอ ตอยสตอยเคยกล่าวไว้ว่า ความจริงก็เหมือนทองคำที่ได้มาจากการชะล้างสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ไม่ใช่ทองคำออกไป คำเปรียบเปรยนี้เชื้อเชิญให้เราลองสำรวจชีวิตและระบุถึงสิ่งที่ไม่จริง สิ่งที่ไม่มีคุณค่า และสิ่งที่ไม่ได้ส่งเสริมตัวตนที่แท้จริงให้ออกไป ดังนั้นให้ถามตัวเองว่า อะไรในชีวิตของคุณที่ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริง การจะค้นหาคำตอบได้ คุณจำต้องละทิ้งความคาดหวังทางสังคม ความคาดหวังของผู้ปกครอง หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นจากเงื่อนไขต่างๆ สังคมมักจะให้คำนิยามว่าความสำเร็จจะเป็นแบบใด ความสุขควรเป็นแบบไหน และเราควรใช้ชีวิตอย่างไร พ่อแม่อาจมีความฝันและแรงบันดาลใจสำหรับเรา ซึ่งถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ รวมทั้งความปรารถนาของพวกเขาเอง เหล่าเพื่อนๆก็สามารถส่งอิทธิพลต่อเราด้วยมุมมองและการตัดสิน รวมทั้งตัวเราเองก็สามารถเข้าไปติดบ่วงของอัตลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมา โดยมีพื้นฐานที่มาจากการรับรองจากภายนอกและความกลัวภายใน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความจริงที่เราควรใช้ชีวิตไปตามนั้น มันไม่ใช่ทองคำที่เราแสวงหา เพื่อค้นหาความจริง คุณจะต้องลงลึกสู่ภายในจิตใจของตัวเอง และถามคำถามที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เช่น ฉันต้องการอะไรอย่างแท้จริงในชีวิต คำถามนี้ต้องใช้ความซื่อสัตย์และการไตร่ตรองอย่างแท้จริง ว่าคุณกำลังใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับความปรารถนา รวมทั้งค่านิยมอันแท้จริงของตัวเองอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณจะเอาแต่ทำให้ตัวเองเกิดความเฉยชากับคำโกหก คุณกำลังใช้ขั้นตอนต่างๆ เพื่อทำความฝันของคุณให้ปรากฏขึ้น หรือว่าคุณกำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากความฝัน โดยติดชะงักอยู่ในวงจรของความไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง มันโอเคที่จะเปราะบาง การเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติมเต็มชีวิต คาร์ล จุงได้เตือนเราถึงความจริงอันลึกซึ้งนี้ว่า วิสัยทัศน์ของคุณจะชัดเจนก็ต่อเมื่อคุณสามารถมองลึกเข้าไปในใจของตัวเอง บุคคลที่มองออกไปภายนอกจะฝัน บุคคลที่มองกลับเข้าสู่ภายในจะตื่น คำพูดของยุงนี้ได้กระตุ้นให้เรามองสู่ภายในมากกว่าภายนอก เพื่อมองหาความช่วยเหลือ วิธีการแก้ไขปัญหา และความกระจ่างชัดที่คุณต้องการนั้น อยู่ภายในตัวคุณเองเรียบร้อยแล้ว โดยการหันกลับเข้าสู่ภายใน และยอมรับตัวตนที่แท้จริง คุณสามารถเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เป็นของคุณ โดยปราศจากอิทธิพลอันหลอกลวง และเป็นการเปรียบเทียบ และวัดตัวเองเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ เส้นทางของแต่ละคนนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่มีหนทางหนึ่งเดียวที่สามารถใช้ได้กับทุกๆคน เส้นทางหนึ่งเดียวที่มีความสำคัญอย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจและจิตวิญญาณของคุณ เส้นทางอื่นอาจเป็นสิ่งที่หลอกลวง และล่อลวงคุณให้ออกจากตัวตนที่แท้จริง แต่เมื่อคุณได้ลองมองกลับเข้าสู่ภายใน ฟังเสียงจากภายใน และปฏิบัติไปตามแนวทางที่เป็นของคุณโดยเนื้อแท้ คุณได้บรรลุวัตถุประสงค์โดยเฉพาะ รวมทั้งศักยภาพของตัวเอง เพื่อนที่รักทั้งหลาย การใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมาย และศักยภาพที่เฉพาะเจาะจง ด้วยความซื่อสัตย์ ความปรารถนา และความต้องการของคุณ มันหมายถึงการแสดงออกอย่างเป็นเนื้อแท้ โดยที่ไม่ต้องกลัวการตัดสิน นี่อาจเป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะมันจำต้องอาศัยความเปราะบางและความกล้าหาญ และผ่านการเป็นเนื้อแท้นี้เท่านั้น ที่คุณสามารถค้นพบสิ่งที่เป็นจริงของตัวเองได้ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ กลับมาติดตามเนื้อหาใหม่ๆที่ช่อง Book for Life ได้ในทุกๆวัน แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ